เห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกได้เห็ดปวกตาบบ่ได้เคยเห็นแน่ เห็ดปวกตาบนี่ครับนี่เอามาใหม่ๆสดเลยนี่ นี่นี่นี่ ป๊าดมันก็ใหญ่เลยครับเนี่ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ จี้ตำบ่เฮาแบบนี้เนาะ ย่านจี้ตำอยู่ มามามาย่างได้ครับเด้อบาดนี้ ย่างเตา เตาถ่าน ฮ้อนๆนี่แหละ นี่แหละครับ บาดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เอาใส่จานเอาใส่จาน พอเอาใส่จานแล้วก็ มาซอยผักหอมผักหอม นี่พวกผักหอมผักหอมนี่เนาะครับเนาะ นี่แหละ ผักหอมเราก็เอา เอามาตำบักพริกบาดเนี่ยว่าลงครกแล้วมาตำบักพริกเอาเอาสักสามหน่วยก็พอดอกคันเอาหลายกว่านี้มันสิเผ็ด นี่มันสิมีพวกซุ่มผักหอมแล้วก็ ตำบักพริกตำ ตำแล้ว เบิ่ง คอยเบิ่งคอยส้มไปเนาะครับเนาะ นี่ พริกเข้าก็ คือว่าแหละ บักพริกดิบบ่ได้จี้แล้วครับมื้อนี้ บักพริกนี่ นี่เฮาตำแล้วบาดนี้ ตำ แย่เราตำดอกมื้อนี้นะ อ่ะ ตำ ผักหอมเนี่ยมาลงบาดนี้ อืมผักหอมมาลง เดี๋ยวปรุงปรุงปรุงรสชาติ เฮาปรุงรสชาติอีกเทื่อนึง ใส่ปลาแดกปลาร้าผงนัวลงไป ก็บ่หลายดอกขั้นตอน เฮ็ดแนวใดก็ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่า หลายคนก็เขาสิรู้จักอยู่ดอกแต่ผมก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งพร้อมครับ ว่ามันเป็นแนวใดเห็ดเฟืองเฮ้ยบ่แม่นเห็ดเฟือง เห็ดไอ้ปวกกระตาบนี่มันเป็นแนวใด นี่ มันเป็นจั่งใดแล้วแล้วบาดนี้ ตักใส่ถ้วยใส่จานมา บาดนี้ก็ มากินเด้อบาดนี้ ตักใส่จานแหละ นี่แหละครับมามามาโอ้ยพูดน่ะ พูดน่ะโอ้ยตำเห็ด
เรียบร้อย
บวกตาบครับพี่น้อง มากินมาเสียน้ำกันเด้อครับ
มันคือวะ
ตอนนี้ตอนกินกับ
นี่ข้าวเจ้า
กินกับผักหลายๆพวกผักขนงมาผักขนงม่องขนขนงมานี่แหละครับ หลายๆอย่างเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาครับเดี๋ยวกินก่อนโอเคครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มารับชมแล้วก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะโอเคครับ
มันจะถึง
ครับ